นั่งนำเขาแล้วก็ถ้ายามหนาวก็เอาผ้าห่มมันเฮาจุ่มกันได้พี่น้อง แล้วก็กอดกันได้
อืม อ๋อ
ได้เฮานั่งนำลูกสาวเขานี่เฮากอดเฮาหอมแก้มได้ยังนี่จับได้อันนี้ได้ทุกคนพ่อเขาบ่ได้เว้าอิหยัง
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิขายได้บ่เมื่อแบบว่ามาตรงก่อน
โอ้
ไปตามเรื่องไง ไปตามเรื่องไง
มาแล้ว
จะมอนเขาเอียงในบะไป
เอามุมข้างหน้า
เอาไปเฮ้ย
เอาไปเลยเอาปะเต้า
นี่มา มาเถอะ
โอ้ย
แม่ยังจะเอิญนั่น
สาว
อาเต้า
หาดเต้า
ตามคืออ้อย เอาไปขายไปกินเด้ เอาไปขายกันบอก
บอกรถไทยไป
กิน
กินเอง
กินเอง
ให้ไอ้กินตัวกินน้ำเด้อ
คือเราแบกซอยปะ
ผู้เป็น อันกระท่าพักซอยเจ้าหัน เอาเฮ้ยเรากินจะ8 ทอนนี่เนอะ
<laughs> โอ้ยให้กินทอนเดียวกับ ให้กินทอนเดียวกับกลุ่มหลายปีแล้วลืมบ่ลงแหละ
โอ้ย
<coughs> มันหวานนะว่า เนาะ อ่า
พอเลยบอกตัดนี้
เนาะ
เอาให้กี่ตัวเอาเลยให้กี่ตัว
โอ้โห มีโอกาสมาให้ได้ มาให้มาสวนเนาะแล้วเขาก็จะกลับขึ้นเมื่อแหละ มาซอยน้องเทินเนาะน้องเทินนี่ ผู้สาวชนเผ่ากะโดได้ ก็มีโอกาสได้เปะ กระตาพักนี่แหละซอยเพิ่นเนาะใกล้เดิมได้ขึ้นไป ต้องซอยน้องเพิ่นได้เนาะ มีโอกาสมาแล้วก็ เนาะนี่แหละ เฮาก็อยากใช้ชีวิต ในวิถีชีวิตของ พี่น้องชนเผ่ากะโดเฮาคือกันเนาะว่าการใช้ชีวิตแบบเขานี่มันสิเป็นแนวไหนอะนะเนาะ เนาะบางครั้งเราเห็นก็คือสิ ธรรมดาแล้วที่จริงมันก็เมื่อยอยู่ได้เนาะเมื่อยแต่ว่าความเมื่อยก็ บางครั้งก็มันก็
กินน้ำกันนี่
ปนกับ ความสุขได้เนาะความสุขแนวใดเนาะความสุขกับธรรมชาตินั่นแหละนะเนาะเฮาก็บ่ได้กังวล
เมื่อกินอยู่เพื่อนนะ
กับ โลกภายนอกหลายนะ แต่ว่าก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆหาอยู่หากินแบบพอเพียงนั่นแหละนะ ก็สบายไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยว เรากำลังรอถ่าน้องเพราะว่าน้องก็ ตัดอ้อยอยู่เนาะ เราจะเดินทางขึ้นไปเทิงบ้านพุ่นแหละ
คืออ้อย ตัดมาขายหรือมากินเด้บัด เอาไปขายกันบ่
บ่บ่ขายข้อย
กินเนาะ
กินเอง
กินเอง
โอ้ เอาไปกิน
ให้ไอ้กิโต้ยกินน้ำเด้อ
พูดแล้วแบกซอยปะ
ผู้เปอันกระพ้าพักซอยเจ้าหัน เอาเฮ้ยเรากินจาก8ทอนนี่เนอะ
<laughs> โอ้ยให้กินทอนเดียวกับ ให้กินทอนเดียวกับกลุ่มหลายปีแล้วลืมบ่ลงแหละ
กล้วย
<coughs> มันหวานนะว่า เนาะ
พอเลยบ่ตัดนี้
เนาะ
เอาให้กี่ตัวเอาหมดก่อเลยให้ไอ้กี่ตัว
อ๋อ
แบกยัง แบกยัง แห้งเลย ยิ้มแน่นะบุญ สาวเทิน เอาโทรศัพท์เขาตรงไว้ก่อนครับฝนตกมากเลย
โสดจักปีแหละ
เสือย่างได้ข่อยได้
ฮะ
ถือมาอยู่บ่เสือย่าง
<laughs> หยอกหยอก
ไม่รอบคอบเลย
หืม เตอะโทน
เธอเดียวนี่แหละมา
เอาบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นมื้อนี้แหละ เอาแก้เมื่อยแก้เมื่อย เอาขนมแก้เมื่อย
ใจ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิกินน้องสาวเพิ่นเฮ็ดให้
ดำอยู่บ่เลยดำอยู่บ่เลย เราบ่ทันได้ล้างมือได้ดำอยู่บ่เลย
อ๋อเป็นหยังแซ่บหวาน
เราเฮ็ดจนบ่ดำเสยเนาะ อ๋อ ว่าจักเราปอกวิธีใดบ่ได้มีหอยเปื้อนเลย
บ่มีเลย เราใส่ใจปอก
ตามกัน
น้องบ่ให้เปะ
ไกล ไกล
ตัวก็เราเอาขึ้นมาหอดทุกคนเลย ปาดตัว เฮาผู้ย่างละละก็ยังเมื่อยพอแห้งเลยนะนี่ น้องๆเขานี่ สิซ้ำใดนะ แต่ละมือไปให้นะ นี่แหละ โอ้บ่ธรรมดา เก่งอะไร แข็งแห้งพร้อม อ้าย
เดี๋ยว
ลูกไผ่ขอนใจแม่ยาแล้วคะแนนนี่นะเนาะ แม่นบ่น้องละ
จะมาไป
ว้าขับไผ่ได้เป็นลูกไผ่นี่กาแม่ยาหักแล้วนี่ ดูมันแล้วนี่ ว้า
โอ้ย ราโดโน
สีเมื่อเฮือนละ ฮะ
ล่างเนาะ
เออล่าง
เจ้าอย่าคนอยู่คนละนั่นเนี่ยอย่าอยู่ตัวหากันก่อนมาเห็นก่อกัน อยู่เบื้องเดียวกัน
อ้าย
ล้างเบิดนี่เลย อ๋อน้ำออกบ่หลายเจ้าสิไปล้างคนอื่นแม่นบ่ อ๋อแต่ได้อยู่ได้
นี่ปลา
เอาแต่เจ้าเนาะเอา
โอ้ล้างมันออกเนาะ
ว่าบ่ ว่าจะบอก แม่น ระแวงนะได้เฮานะ ระแวงนะยันผู้บ่าวเข้ามา
อืม พอแล้วบ่นุชเอ้ย พอแล้วพอแล้ว
แค่ข้าง แต่ก็ยังไม่ได้มืดเลยล่ะ มันเป็นกระต่าย
โอ้ยยิ้มนะกว่าว่ากันได้
เขาเอิ้นชื่อแล้วเราถึง เอิ้นชื่อแล้วยิ้มแล้วเทิน
เทิร์นเนาะ
คือยังก็
เอาภาษาอังกฤษเทิร์นเนี่ยมากลับคืนเนาะ
เตาเทิน
เทิร์นรีเทิร์น
นั่น
งานบานนังเนาะนอกจากไรแต่
ผู้ใดเป็นขับรถไปขายหมื่น
ฮะ
น้องเทิน
น้องเทินเป็นผู้ขับ
เอาน้องเทิร์นเป็นผู้ครับ
น้องที่น้องหิมก็ไป
ไปบ่
ไปน้ำกันบ่ สองสาวเข้าในเมืองเมืองเนาะ
มือแหละ
ก็มันบังหน้าบังตา
อีอัน
เออ
หาเองก็แป๊บ
อันนี้มันบังถึงนั่นนะ
บัง
<laughs> สองเอ่ยน้องนะ
ไป สองไอ้น้อง
พวกเจ้าเป็นเอ่ยกับน้องกันบ่
ลูกคนละแม่ ลูกเอ้ยกับลูกน้อง
เออ
คนนี้เป็นลูกเอ้ยคนนั้นเป็นลูกน้อง
เออลูกน้าบ่าวน้าสาวเขาเอิ้นว่า นี่ เนาะ อ้ายคิดว่าพวกเจ้าเป็น
ดุมันเนาะ
เออดูมันดูมัน
ยอมรับเขาเจ้าดุมันอดทน
ดูมันอดทนอะไร เฮ็ดเวียกหาเงินหาคำเนาะ
บ่ได้ต่ำเข้าเลยที่เดี๋ยวนี้ เทินยังต่ำเข้าอยู่บ่
ตำเข่า
ตะเบิ่น
เคยเนี่ยกูกลอกเคยเรียกกูกลอก
Vì
โยนกูกลอกให้เก
Hơi kêu lại tự mày.
ตอนนี้บ่ได้ตำแล้ว
เริ่มไม่
เอ
ใส่จัง
เสียวแล้วคันว่าไม่สีแล้วแม่นบ่
สีเอาแล้วเนาะ
อ๋อสีเอา
สีเอาแหละสีเอาแหละ
ก็จะมีวงสีมีไฟฟ้าแล้วก็โอ้ดีมกดีเจอน้ำหลายๆ
อืมอืม มีไฟฟ้าแล้ว
แต่ว่ามื้อเราไปขายผัก
แม่น
คันขายบ่เบิดเอามาให้อายเด้อ เอามาขายอายได้คันขายบ่เบิดเด้อ ให้บอกกูโตยถือมือเมืองสองคอน
เนาะ ไปจากโมงมื้ออื่นนะ หึ
ประมาณ
6 โมงวะ
6 โมง
<laughs>
เช้าเยอะ
เย้อันนี้
โมงเขาว่าเยอะกันบ่
อืม เนาะ ไป6 โมงเช้าเนาะมื้ออื่นเนาะ ไปขายอยู่เมือง ขายอยู่ตลาดแหละ อืม เพื่อนน้องเมื่อทางไหน เพื่อนน้องเมื่อผมบอกเออ
มาทำ
เอออยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ฝั่งนี้เนาะเออ เออเออเขานับไปจากหลังจากเฮือนหลังนี่
ทางไหนมัน
เออเฮือนหลังนี่วะ
โอเค
มันข้างหน้า
แล้ว
เออวิเทือนหลังนี่เซิงเฮือนหลังนี่
วิทย์เฮือนอยู่ครับ
เออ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  บ่ไกลบ่ไกลเฮือนน้องไกลๆเนี่ยอืมอืม เนาะ
กลางคืนห้วยบ่ได้อายได้บัดนี้บ่ได้เอิ้นได้บ่ได้ปลุกกันได้ บัดนี้จอดรถกองตารางเฮือนก็ฮู้ว่าบ่อนนี้มีเขาถามก่อนแล้วว่ามีบ่ผู้สาวนอนอยู่เทิงเฮือนก็มียัง
อ๋อ
บัดนี้ยังแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วผู้สาวนอนแล้วก็ปลุกแล้วก็สมมุติว่าเขาขออนุญาตเด้อทุกคน เขากำลังแบบเอาผ้าห่มมาปกยามหนาวนะฮื้อผ้าห่มเลย
เขาไม่ได้ล็อกประตูบ่
เขตบ้านนอกนี่ส่วนน้อยจะมีล็อกกันนะ
เขาไม่ล็อกเนาะ
มันบ่มีล็อกประตูอะนะ
อ๋อบ่มีเนาะ
บ่มีประตูบ้านแม่นบ่มี
ไม่ได้เฮ็ดล็อกไว้เนาะ
บ่มี เลยก็เขาเลยก็บ่แม่นว่าสิไปลุกล้ำแต่เป็นประเพณีเขาอะนะ
อืมอืม
เฮ็ดอันนี้อันนั้นบ่ได้แต่ว่าเฮาไป นั่งนำเขาแล้วก็ถ้ายามหนาวก็เอาผ้าห่มมันเฮาตุ้มกันได้พี่น้อง
อืม
แล้วก็กอดกันได้
โอ้โห
เอา
ได้เลยอลี
โอ้โหนะ
เขาบ่ถือเนาะเขาบ่ถือเนาะ
เฉพาะ เฉพาะอยู่ในเฮือนนี่เฮากอดกันได้ขออนุญาตให้ทุกคนเฮา หอมแก้มซื่อๆได้
อื
อ๋อ
ถ้าจับใบอะไรทำไมนี่ได้แต่ว่าห้ามลุกลามไปถึง
ม อืม
คันอันนั้นแหละ
กว่าหันบ่ได้เนาะ
กว่าหันบ่ได้พี่น้อง
เนาะ
เออ
ถ้าเขามาคักกันแท้นี่
ไปบ่อนอื่น
ได้แต่ว่าเฮาต้อง ว่าง่ายๆก็ต้องบ่อนอื่นเข้าป่า
อืม
ถ้าว่าเขตเฮานี่มันมีน้ำเซเนาะจะเข้าพุ่นแหละเซโปนแคมเซโปน
อ่า
นอกบ้านเนาะใกล้ๆ
อ่า
อืม
บ้านมันก็เปื้อนแน่
อันนี้เอาเรื่องจริงมาเว้าเล่น
เรื่องจริงไหนบ่ได้เว้าลิ้นไหน
อ๋ออ๋อเออเออเออ
เอายังเป็นผู้บ่าวเคยผ่านได้ทุกคน
เออ เออเออเออเอาชีวิตจริงมาเล่า
เออ
ชีวิตจริง
สู่ฟังเนาะเอาชีวิตจริงมาเล่าสู่ฟัง
เนาะ ไอ้พวกน้องๆก็คือกันเขาว่า ส่วนหลายพวกน้องๆนี่ผู้บ่าวเขา เคยมาหามาสูบมาลินกลางคืนนี่เขตพุ่นแหละชนเผ่ากะไนทางเวียดนามมาลิน
โอ้ อยู่พุ่นมีเผากันไหน
มีชนเผ่ากะไนชนเผ่าบรูกะไนนะเขามาหามาลินกันขอกลางคืนแต่ส่วนหลายเขตเฮานี่เขาบ่มักชนเผ่ากะไนนะเขาบ่ฮักมักรอซำใดก็ส่วนน้อยเขามักแต่ว่า
อืม อืม
นั่งลมกันธรรมดากินข้าวนอกขนมหอมแก้มบ่จูบบายอันนี้ได้แต่ว่าลวดลามไปทางอื่นบ่ได้
อืม
ชนเผ่าน้อยคนจะเอาชนเผ่ากะนาเพราะว่าส่วนหลายก็บ่ค่อยคือว่าแหละบ่ค่อยมัก
เออมันเขาเจ้าถือแบบกันเองเนาะ
กันเองเลย
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ตัวและบ่ได้สร้างคอนเทนต์ใดเนาะ
อืมอืม
เฮาเคยผ่านเฮาเป็น
เอาเรื่องจริงมาเว้าสู่ฟังว่าแล้วกันนะเออเออเออ
เยอะ นั่นแหละผมก็คิดว่าเอ๊ะมันก็คักอยู่แต่ว่า มันก็บ่คักปานใดแล้วก็เลยบ่มักอัน เมียเป็นชนเผ่าตัวเองเอาต่างชนเผ่าเลย
อ๋อแม่เจ้านี่เป็นชนเผ่าลาวดุม
เป็นชนเผ่ากึมุ
กุมุ
เยอะ
โอ้
กุมุ
อยู่แขวงสาละวันนี่เนาะ
แม่แต่ว่า
กุมุหลวงพระบาง
กึมุหลวงพระบางแต่มาอยู่สาละวัน
โอ้เพิ่นย้ายมาอยู่พี่
แม่เฮา
อืม
ไว้ ประเพณีวัฒนธรรมคนละชนเผ่าเฮาเอาแบบชนเผ่ากึมุต่างเลยบ่กล้าจะเฮ็ดหยังได้ทุกคน
อ๋ออ๋อ
อย่าคล้ายคือชนเผ่ากึมุอย่าคล้ายคือประเพณีลาวลุ่มเฮา
อันนี้ โอ้
ประมาณนี้ทุกคน
คล้ายๆคือกันเนาะคล้ายคือเราล้มนี่แต่ว่าบ่ได้ปลุกเลยเนาะ
เฮ้ย
<laughs> เออสื่อสารกันทางออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าถ้าว่าเยอะไปล่มไปแอ่นน้องเพิ่นนี่ก็คือได้มาคือบ่คมเว้าบ่ได้
แม่น
อ่า
แม่น
จะได้ไปเฮือนเพิ่นพุ่นละ
เนาะ
บ่ได้ปลุกเนาะขึ้นไปเลยเนาะ
บ่ปลุกขึ้นไปเลย
ไปปลุกอยู่บนนอนเลย
ปลุกบ่นอนเลย
อ๋อ
ถ้าว่ากรณีเฮาเป็นแฟนกันเนาะ
เออฮะ
เฮาเป็นแฟนกันนี่เฮาจะนัดโมงเวลา
อ่า เออเจอกันอยู่หั่นอยู่นี่
สมมุติว่าเฮานัดว่า7 โมงต้องเจอ อยู่แคมป์โรงเรียนสิหรือว่าอยู่ แคมป์เซบ่หรือว่าใกล้ๆปากทางไปเซบ่หรือว่ามันบ่อนใดบ่อนหนึ่งเขานัดกันฮอดโมงนี้โมงนั้นต้องไป
ตรงเวลาเป๊ะ
โอ้ยตรงเวลาเป๊ะกลางคืนนี่
<laughs> เจอกันอยู่หั่น
<laughs> เจอกันอยู่หั่น
เห็นหน้า กันอยู่หั่นโลด
โอ้ย
โอ้โห
แต่ส่วนหลายเขตเฮานี่มันไกลน้ำเชคือวันแหละทุกคน
คักเด้ ก็ว่าเถงไห้คือกับเถงไห้
เอ้ยเถียงไห้มันไกลโพดเถียงไห้บ่ไป
อ๋อ อันนั้นแต่ว่าคันเถงไห้คือนี่ไปเถงไห้เถงไห้เถงหน้า
เยอะแม่ แต่ว่าถ้าว่าเฮามีอิหยังสักอย่างนี่ อยู่ในเฮือนนี่ถ้าพ่อแม่เห็น บ่ถ้ามีอะไรก็
อ๋ออ๋อ
อะไรทำไม
มัน อะไรทำไมต้อง
อืมอืม
เอาตัวหนักๆหั่นเขาไหม้ได้
โอ้
เขาสิเอาหมูเอา เพ้อๆสิไปเอาฮอดงัวพุ่น มันไปผิดฮีตผีเขา
อืม ต้องได้ไปแก้ฮีตเขา
อืม
เอ้ยแกฮีตแกผีหยังแหละ
ตัวงัวตัวควายเนาะ
โย
ว้าว
อย่าเฮ็ด
หลายร้อยล้านเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าเฉพาะแบบจับบายพ่อแม่เห็นก็บ่เป็นหยัง
โอ้
จับบาย หอมกอกหอมแก้มนี่
อืม
ส่วนหลายคมตอนยังบ่ทันได้เอาเมียตอนอยู่บ้านเด้ เมาเหล้านี่พ่อแม่พ่อเขาก็อยู่หั่นแหละก็ลูกสาวเขาอยู่นี่ขออนุญาตเด้อถ้าว่าพ่อแม่เขายังเบิ่งคลิปนี้นี่ เฮานั่งนำลูกสาวเขานี่เฮากอดเฮาหอมแก้มได้ยังจับบายอันนี้ได้ทุกคนพ่อเขาบ่ได้เว้าอิหยังกินเหล้านำกันได้
อืม
ถึกใจเพิ่น
อือคืออะไรเอออะ <laughs> เอาหยอกเลยหยอกเลย
อันนี้ความจริงเลย
เอาชีวิตจริงมาเล่าสู่ฟังนะอันนี้ มาเดิน เทิน อย่าไปล่มเจ้าแมลงขึ้นไปล่มเนาะขึ้นเฮือนเลยเนาะ
<laughs> แล้วแหละวันนี้
เจ้านอนก็ต้องได้ปลุกเจ้าเลยบ่นอนเลยเนาะ
เยอะ
อย่าหายกันได้แหละ
เยอะ
เดี๋ยวแมลงสุมาสิพาอันเบากีโตย เพราะว่าเรายังโสดได้ ซุมเฮานี่จะ ไปนำซื่อ
สิให้คอยบุกเบิกทางวะ <laughs> หยอกหยอก
ๆหาให้ไอ้อีโตยได้เมซะให้เรามีครูมีคิงอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเราก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมา เราเรื่องสุฟังครอบเจอเบ้าคมหลาย
เอาอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากการเล่าขานของเบาคมเนาะวัฒนธรรมของพี่น้อง
ๆ7 นาที
ชนเผ่ากะโดเนาะอยู่แถวเขตชายแดนลาวเวียดนามเนาะอาจจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเพิ่นเนาะ ซึ่งบรรพบุรุษก็ได้สืบทอดกันมายาวนานแหละหลายชั่วอายุคนเนาะ เฮาสิ ว่าแนวนั้นแนวนี้ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นก็บ่คือกันเด้เนาะ เอาเนาะ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ทุกๆคนเด้อเนาะโอ้ยสาวบ้านตั้งกวนเนาะมีแต่คนน่าฮักน่าจบน่างามเลยสาวเผ่ากะโดเฮา เนาะ นี่แหละ เบิ่งสิถามน้องเทินนี่เป็นแนวใดวะคนงามส่ำนี้ยังว่าบ่มีแฟนอยู่ฮะ อ้ายก็แปลกใจแหล้วเจ้านี่ฮะ เนาะ คือว่าผู้จบผู้งามคือว่าบ่มีแฟนวะคนนี่ฮะ บ่ เป็นหยังเป็นหยัง <laughs> คือว่าจบงามแต่คนนี่ เนาะมีแต่ว่าคนใดคือว่ามาแนมข้ามน้องได้นี่เนาะ แกงไม่ค่อน แกงไม่ค่อนใกล้มักม่วงแล้วนะนี่ภาษาลาวคำสุภาษิตลาวบอกว่าแกงไม่ค่อนใกล้มักม่วงเนาะ ก็คือ